กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนเรื่องของหมาคนต้องเกี่ยว
เล็กๆนี่เธอเลี้ยงหมายังไงปล่อยให้หมามันมากัดไก่ของฉันเนี่ยตายไปตั้ง2 ตัวราคามันไม่ใช่ถูกๆนะฉันไม่ยอมแน่ๆ
เอ้านั่นเป็นเรื่องของหมานี่นะฉันไม่เกี่ยวสักหน่อย
อ้าวพูดหมาหมาอย่างนี้ได้ไง
การปล่อยปละละเลยสัตว์เลี้ยงแล้วสัตว์เลี้ยงไปทำอันตรายต่อผู้อื่นหรือทรัพย์สินจนกลายเป็นคดีความขึ้นแบบนี้เจ้าของมีความผิดทางอาญานะคะมีโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำคุกทั้งปรับเงินนะคะ
โอ้จริงเหรอที่หมาทำผิดเนี่ยเจ้าของก็ต้องรับผิดชอบด้วยนึกว่าเรื่องของหมาคนไม่เกี่ยวซะอีกอะ
ทีนี้รู้หรือยังว่าหมาทำผิดเจ้าของเองก็ต้องรับผิดชอบด้วย
มีสัตว์เลี้ยงในความดูแลต้องดูแลให้ดีค่ะเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านได้แต่ก็ต้องดูแลให้อยู่แต่ในบริเวณบ้านเพียงเท่านี้เราก็จะได้ทั้งหมาและก็เพื่อนบ้านดีๆไปพร้อมกันค่ะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้